สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงครับ EP นี้ผมจะขอมาทำการพยากรณ์ดวงครึ่งปีหลังเกี่ยวกับการงานการเงินว่าในช่วงของครึ่งปีหลังนี้จะมีเหตุการณ์อะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างและมีเหตุการณ์อะไรที่คุณผู้ฟังอาจจะต้องระมัดระวังกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยและอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและพิเศษสุดคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดนะครับตรงนี้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วทั้งพิธีเจริญพุทธมนต์ฝ่ายพระสงฆ์นะครับหรือว่าจะเป็นพิธีฝ่ายอาจารย์ฆราวาสนะครับที่เด่นเกี่ยวกับเรื่องของตัวว่านและสายเสน่ห์คุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจบูชาสีผึ้งไปเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยลูกค้ามากก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามบูชากับแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทั้งนี้นะครับแอดมินเราจะมีเคล็ดลับในการใช้สีผึ้งเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งจิตสมาธิการใช้นิ้วทาสีผึ้งให้ตรงตามความหมายนะครับเช่นเข้าหาครูบาอาจารย์ใช้นิ้วอะไรเข้าหาเจ้านายเสริมการงานใช้นิ้วอะไรหรือว่าการเรียกลูกค้าเรียกเงินใช้นิ้วอะไรตรงนี้เราจะมีเคล็ดลับการใช้สีผึ้งให้กับคุณผู้ฟังแน่นอนครับเอาเป็นว่าใครสนใจสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงการงานดวงการเงินครึ่งปีหลัง 2566 เรามาดูในส่วนของเรื่องดวงการงานกันก่อนเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องการงานเนี่ยนะครับมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแยกกันทีละเรื่องเลยนะครับเริ่มต้นจากชาวราศีกรกฎเนี่ยตั้งแต่ในช่วงของวันที่30 มีนาคมปี 2566 ที่ผ่านมาแล้วนะครับเจออิทธิพลของดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะนั้นมาทับเรือนการงานนะครับและจะอยู่ยาวไปอีกจนถึงวันที่ 17 ตุลาคมปี 2566 ก็คือปลายปีนี้เลยทีเดียวนะครับทำให้ในช่วงของจากนี้ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาปี 66 เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยยังคงลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับเรียกว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเนี่ยอยู่ตลอดเวลาหลายคนเนี่ยมีเรื่องของการเปลี่ยนงานนะครับเปลี่ยนแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ดีจริงเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องมุมที่ดูเหมือนจะไม่ดีนะครับแต่ว่าข้อดีแน่นอนว่าดาวพระราหูนั้นได้มาตรฐานเทวีโชคนะครับซึ่ง มรณะเนี่ยมันแปลว่าแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยชาวราศีกรกฎในเรื่องงานมักจะมีข่าวดีโชคดีที่มาจากแดนไกลคนที่อยู่แดนไกลหรือว่าใครที่อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานต่างประเทศเดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ยมีเกณฑ์ดีนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อประสานงานจากแดนไกลจะเป็นผลสำเร็จดีรวมไปถึงเกี่ยวกับงานด้านออนไลน์นะครับเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับชาวราศีกรกฎซึ่งสามารถทำได้ค่อนข้างดีนะครับและในเรื่องมุมดีๆที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือว่าดาวพฤหัสนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จเนี่ยนะครับได้โคจรมาในช่วงของกลางปีนี้นะครับแล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงเมษาปีหน้าเลยนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยดาวแห่งความสำเร็จคือดาวพฤหัสมาอยู่เรือนการงานได้ราชาโชคนะครับเจอดาวพระราหูที่เป็นเทวีโชคอยู่แล้วนะครับจุดนี้แหละเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในเรื่องดวงการงานชาวราศีกรกฎนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวแห่งความสำเร็จได้ราชาโชคทับเรือนการงานย่อมทำให้อุปสรรคปัญหาที่ท่านเจอนะครับเรื่องที่มันสำเร็จยากจะสำเร็จง่ายนะครับอะไรที่ติดขัดท่านจะมีสติปัญญามีแนวความคิดดีๆในการแก้ไขปัญหาออกเสมอนะครับสามารถที่จะทำงานทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับและที่สำคัญเลยคือช่วงของกลางปีนี้นะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะมีการได้พิจารณาเรื่องของขั้นตำแหน่งโดยเฉพาะปลายปีนะครับช่วงที่ดาวพระราหูเจ้าเรือนมรณะย้ายออกแล้วคือช่วงของเดือนตุลาคมนะครับหลังจากตุลาเป็นต้นไปเนี่ยท่านจะมีความสำเร็จที่มากขึ้นเพราะไม่มีดาวมรณะมาอยู่เรือนการงานเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหามันเดินหน้าออกไปแล้วนะครับยังไงชาวราศีกรกฎนะครับท่านได้รับอานิสงส์ด้านดีของดาวพฤหัสคุ้มครองดวงชะตาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเพราะฉะนั้นเรื่องของความเบื่อหน่ายเรื่องของภาวะจิตใจที่สับสนแปรปรวนหงุดหงิดง่ายอะไรพวกนี้นะครับปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางไปนะครับยังไงในเรื่องงานผมมองว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมมองว่าจะเป็นช่วงโอกาสดีวาสนาดีเป็นอย่างมากนะครับทีนี้นะครับผมพูดถึงดาวใหญ่ๆที่มาอยู่เรือนการงานเรามาเจาะลึกในส่วนของดาวการงานกันเลยดีกว่านะครับซึ่งดาวเจ้าเรือนการงานนั้นได้แก่ดาวพระอังคารนะครับตั้งแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมไปจนถึงวันที่18สิงหาคมเนี่ยนะครับดาวพระอังคารเจ้าเรือนการงานจะสถิตอยู่ที่เรือนลัคนาราศีสิงห์หรือว่าที่เรือนภพกดุมภะการเงินหลักนั่นเองนะครับในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานเข้ามานะครับโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจค้าขายจะค้าขายดีนะครับใครลงทุนเกี่ยวกับเรื่องงานก็มีโอกาสได้กำไรในเรื่องการลงทุนนะครับพนักงานเซลล์ขายก็มีโอกาสได้เรื่องของค่าคอมเงินโบนัสนะครับและมาในช่วงของวันที่ 18 สิงหาคมนะครับดาวการงานจะโคจรออกจากเรือนการเงินมาอยู่เรือนสหัชชะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะครับในเรื่องการทำงานเนี่ยมักจะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่าอาจจะมีคนมาช่วยงานนะครับเป็นเพื่อนคุณนะครับเป็นคนรู้จักหรือว่าการทำงานช่วงนี้แหละนะครับมักจะมีคนเข้ามาช่วยนะครับมีคนหลายคนเข้ามาซึ่งเป็นโอกาสดีวาสนาดีที่จะมีเพื่อนกัลยาณมิตรมาร่วมนะครับในเรื่องของการทำงานครั้งนี้นะครับและในช่วงของวันที่3ตุลาคมนะครับดาวการงานจะโคจรไปอยู่พันธุแล้วนะครับแล้วก็เล็งมาที่เรือนการงานนะครับ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นดีนะครับมีโอกาสจะได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของงานมีโอกาสได้รับการผลักดันในเรื่องงานนะครับโดยผ่านผู้ใหญ่นะครับและในช่วงวันที่15พฤศจิกายนดาวการงานจะโคจรมาอยู่เรือนปุตตะนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเรื่องของแนวความคิดไอเดียดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับจะมีข่าวดีในเรื่องงานที่มาจากบุตรบริวารลูกน้องอาจจะได้ลูกน้องใหม่บริวารใหม่มาร่วมช่วยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับช่วงนี้การงานจะโคจรไปตกอริอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะเป็นช่วงของปีใหม่เนาะนะครับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยทำให้ในเรื่องงานเนี่ยนะครับมีเรื่องของความติดขัดนะครับหรือว่ามีการต้องเคลียร์งานอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจึงเกิดเป็นความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนั่นเองนะครับยังไงผมมองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎดวงการงานไม่มีอะไรต้องน่ากังวลเลยนะครับยังไงดาวแห่งความสำเร็จมาทับเรือนการงานครึ่งปีหลังนี้มีเกณฑ์ดีสำเร็จร่ำรวยเรื่องงานอย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับให้หาเป็นบ่วงนาคบาศมาบูชาติดตัวไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะลูกหลานสายยานพญานาคราชคนโบราณเชื่อว่าใครที่บูชาบ่วงนาคบาศจะช่วยทำให้มีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับด้วยรูปลักษณะแห่งงูที่กินหางตนเองและที่สำคัญยังเป็นวัตถุมงคลที่ช่วยป้องกันคุ้มภัยให้แก่เจ้านายหรือว่าผู้ที่ครอบครองได้อีกด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในส่วนของวัตถุมงคลนะครับหาเป็นบ่วงนาคบาศบูชาติดตัวไว้นะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับให้หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับปล่อยปลาหน้าเขียงทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญในวันอังคารนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลข8เพราะว่าเป็นกำลังของดาวพังขานเจ้าเรือนภพการงานหลักนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเนี่ยไปจนถึง17กรกฎาคมนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะเนื่องจากดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินจะโคจรไปตกวินาศนะครับทำให้ช่วงนี้ปัญหาการเงินยังคงมีอยู่มีเรื่องเครียดเกี่ยวกับการเงินอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดผ่านพ้นวันที่17กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวการเงินจะโคจรมาทับตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองนะครับทำให้ดวงชะตาเกี่ยวกับการเงินของท่านจะกลับมาดีกลับมาเฮงกลับมาปังนะครับโดยเฉพาะใครที่กำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะครับก่อนหน้านี้มีปัญหาใช่ไหมดาวตกวินาศนะครับแล้วก็ดาวได้ย้ายมาทับตัวของท่านเองแล้วเนี่ยเรื่องการเงินกลับมาดีแน่นอนนะครับจะมีความคล่องตัวในด้านการเงินเป็นอย่างมากและในช่วงของวันที่18สิงหาคมนะครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินจะโคจรออกจากเรือนลัคนามาอยู่ที่เรือนภพกดุมภะการเงินหลักนะครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินกลับมาอยู่บ้านของตนเองแน่นอนว่าดาวกลับมาอยู่บ้านของตนเองนะครับดีสุดในรอบ12เดือนนี้นะครับก็คือช่วงนี้แหละนะครับที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับจะมีความโล่งอกสบายใจในเรื่องการเงินเรียกว่าช่วงนี้หยิบจับทำอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองนะครับหากทำธุรกิจก็จะค้าขายร่ำรวยมีเกณฑ์ได้กำไรจากการค้าขายค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ และมาในช่วงวันที่ 18 กันยายนดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาอยู่เรือนสหัชชะนะครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการได้โชคที่มาจากเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่าเพื่อนคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทเพื่อนเก่าอะไรพวกนี้นะครับมีโอกาสจะกลับมาเจอกันโดยผ่านการทำงานนะครับทำงานร่วมกันเขาอาจจะแนะนำวิธีการหาเงินคอย support ช่วยเหลือเราเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและในช่วงวันที่ 18 ตุลาคมดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินจะโคจรมาอยู่เรือนภพพันธุนะครับอยู่ที่เรือนลัคนาราศีตุลเล็งไปที่เรือนการงานดาวการเงินเล็งไปที่เรือนการงานชาวราศีกรกฎนะครับมีเกณฑ์จะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานมาแบบพร้อมๆกันนะครับโดยเฉพาะโชคที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเกี่ยวกับคนในเครือญาติคนในครอบครัวจะนำโชคด้านการเงินการงานมาสู่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับและช่วงวันที่ 17 พฤศจิกายนดาวการเงินจะโคจรไปอยู่เรือนภพปุตตาช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะมีโชคมาจากบริวารลูกน้องนะครับมีโอกาสได้บริวารใหม่ลูกน้องใหม่หรือบุตรบริวารท่านนะครับจะนำชื่อเสียงความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินต่างๆเนี่ยมาสู่ครอบครัวหรือว่ามาสู่ตัวท่านได้นั่นเองนะครับและในช่วงวันที่ 17 ธันวาคมนะครับอย่างที่บอกเลยเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดาวการเงินโคจรไปตกอรินะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองที่เราอาจจะต้องใช้เงินเนาะช่วงนี้เรื่องการเงินอาจจะไม่ค่อยดีเนาะเนื่องจากจะมีค่าใช้จ่ายเยอะอย่างไรนะครับก็ควรวางแผนบริหารการเงินให้ดีๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวการเงินช่วงครึ่งปีหลังค่อนข้างโคจรดีนะครับแต่พอหลังจาก 17 ธันวาเป็นต้นไปจะไปตกอรินะครับจากนี้ไปค่าใช้จ่ายการเงินจะเริ่มเยอะแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับตามจังหวะจากโคนการโคจรของดวงดาวการเงินนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับให้หาเป็นแก้วไหมทองมาบูชาติดตัวไว้ด้วยนะครับเนื่องจากคนโบราณเนี่ยชื่อว่าแก้วไหมทองนะครับเป็นอัญมณีของมงคลที่พระแม่ธรณีเป็นผู้ประทานมอบให้นะครับก็คือรูปลักษณะจะเป็นหินใสข้างในเนี่ยจะมีเส้นไหมสีทองอยู่ข้างในคนโบราณเนี่ยเชื่อว่าถ้านำมาบูชานะครับจะช่วยเสริมทรัพย์นะครับเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์เข้าหาผู้ที่ครอบครองนั่นเองเรียกว่าเป็นการเสริมเกี่ยวกับความร่ำรวยให้แก่ผู้ที่ครอบครองนะครับยังไงหามาบูชาดูแล้วกันหรือว่าใครสนใจบูชาวัตถุมงคลกับช่องหัวใจนาคาหรือว่าจะปรึกษาเกี่ยวกับการบูชาวัตถุมงคลอย่างไรดีให้ถูกโฉลกก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายแสงสว่างถวายหลอดไฟชำระค่าไฟช่วยกับทางวัดหากทำบุญเป็นจำนวนเงินขอให้ลงท้ายด้วยเลข 6 เพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพการเงินหลักนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องหัวใจนาคาก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายของรายการเราแล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ